สวัสดีทุกท่านทุกคน พี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่น้องทุกคน มามากินข้าวด้วยกัน มามา แซ่บๆ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีพี่น้อง วันนั้นกับข้าวเช้า ยังหลายหรอก กินกินกิน โอ้ หลาย เอาละ ขอโทษขออภัยพี่น้อง กินฟ้าวๆ จังหน่อย สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ มาแซ่บๆ นำกันกับข้าวเช้า ว้าว สุดยอด สดร้อนๆ มีแฮงกันเด้อพี่น้อง แกงปลา แกงปลา ขนาดละ ไม่มีอะไรบรรยาย อร่อยมาก ถุงเปล่ากัน <laughs> ลวกลิ้น ข้าวเช้าพี่น้อง พี่น้องได้หยังกินเช้าเนาะวันนี้เนาะ มาเด้อพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ทุกท่านทุกคน ตอนปลา แซ่บขนาด แล้วก็จะไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย สู่งานต่อไป ใกล้แล้ว ใกล้จะอิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวกิน ข้าวกิน มีส้มจะได้หยังกิน
คือกันนั่นล่ะ ห่อข้าว
ห่อข้าวไปงานจ้ะ
เดี๋ยวให้ไปน้องเบิ่ง โตสีชมพูเขา
<laughs> เป็นโตห่อข้าวแล้ว กินข้าวอิ่มต้องห่อข้าวกิน ไปห่อข้าวไปกินหม่องเฮ็ดงานพี่น้อง ขออนุญาตเคี้ยวพี่น้อง <laughs> บ่ได้เว้า เดี๋ยวมันจะติดคอ มาใช่ไหม ลองไปให้กินเบิ่งพี่น้อง แกงปลาใส่บวบหอม ใส่ผักกะแยงลงไป บ้า แบบอีสานบ้านเฮา บ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย มีผักหยังใส่ลงไป แล้วแต่สิมัก
แม่อาบน้ำแล้วนะ
ก้างปักเหงือกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก้างปลาปักเหงือก ขอโทษขออภัยพี่น้อง ถ้าบ่สุภาพ
ก้างปลาติดคอ
มันปักเหงือก ปักหม่องไหน
ปลา
มันทิ่มปั๊บเข้าไปเลย เอาละพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ คำใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่สุภาพ กิริยาท่าทางใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ว่างั้นก็ขอโทษอีหลี <laughs> ก้างปลามันเสียบจึ๊บครับพอดี เราต้องหยำเข้า <laughs> เราก็ต้องเลยจกออก ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้นำแหน่พี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ